สวัสดีครับผม วี BIGBoat วันนี้ผมมีเรือที่ว้าวอยู่ลำหนึ่งนะครับ ยี่ห้ออะไรวะ มาดูก่อนดิ Searay ด้วยนะครับลำนี้ เป็นเรือ high grade นะครับ แต่ว่าทรงมันจะดูวินเทจหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูว่าเรือลำนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ สภาพดูดีมากเลย สภาพสวยมากเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ คิดว่าเรือลำนี้ไม่ใช่สีเดิมนะครับ น่าจะเป็นสีที่ทำมาแล้ว เพราะว่า ถ้าดูจากรูปทรงอะไรแล้วเนี่ย เรือมันไม่น่าสภาพดูอย่างนี้ได้ถ้าเป็นสีเดิมของมันนะครับ ดูนี่ครับ ไม้เม้ยนี่เขาขัดไว้อย่างดี แต่ว่าอุปกรณ์นี่ก็ยังเป็นอุปกรณ์เก่าอยู่นะครับ ของเดิมจากที่เขาติดมา มาดูปีสิ มีที่เกาะเครื่องสำรองด้วยนะครับ แสดงว่าเครื่องไม่ชัวร์นะครับ ก็โอเคแล้วว่าเรือปีมันเก่านะครับ มาดูว่าปีอะไรนะครับมาดูเลย ข้างหลังนี้ไม่ใช่นะครับ ปี 79 นะครับ ปี 79 ปีนี้ปี 2020 79 ก็ ประมาณ 41 ปีมาแล้วนะครับ เรือลำนี้อายุ 41 ปี อาจจะมากกว่าน้องๆบางคนซะด้วยซ้ำนะครับ เรือลำนี้ แก่กว่านะครับ รุ่นพ่อเอาง่ายๆว่ารุ่นพ่อได้เลยนะครับสำหรับน้องๆบางคนอ่ะดูในเรือนะครับ แต่ว่าเรือลำนี้เขาเอามาซ่อมนะครับ เพราะฉะนั้นในเรือมันก็จะเละเทะหน่อย นะครับ ก็ซ่อมเสร็จก็คงใหม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือที่วางเครื่องนะครับ มันเป็นเครื่อง inboard นะครับ ก็จะต่อหางไปที่ด้านนอกนะครับ เป็นเครื่อง inboard ลำนี้ นะครับ ลายเรือสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ สวยมากนะครับ เห็นไหมให้ดูข้างในแค่นี้แล้วกันนะ วันนี้ไม่ได้รีวิวลำนี้นะครับ แค่ว้าวแล้วก็เอามาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าหลายๆคนเคยบอกว่าอายุเรือไฟเบอร์ได้ 10 ปี 20 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูลำนี้เป็นตัวอย่างนะครับ 40 ปีมันอยู่ที่การดูแลนะครับ เรือไฟเบอร์ ถ้าเราดูแลให้มันดี มันก็อยู่กับเราได้นานนะครับ อยู่ที่การดูแลแล้วก็เรือเนี่ย ก็ถ้าเราพ่นสีเราทำอะไรให้ใหม่ขัดล้างอยู่ตลอดเวลา มันก็จะได้ใหม่เงางามอย่างเงี้ยดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ยังโดนขัดมันปิ้งอยู่ได้เลยนะครับ มันเป็นเรือแบบเรือเก่าเก็บละ อย่างเงี้ยนะครับ คงจะต้องเก็บไว้ให้เป็นเรือโบราณแล้วล่ะ นะครับ รุ่นนี้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริชสูตรเข้มข้น